สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กันในเกม Roblox ครับ แล้ววันนี้เราไม่มีคอนเทนต์อีกแล้วนะครับ แล้วเราจะไปหา map ที่ไหนเล่นไม่รู้เหมือนกันครับ มาแบบวันนี้เล่นอะไรดี ยังเล่นตามเพื่อนก็ได้ แบบอะไรวะเนี่ยแต่ละแบบ เอ้ยอันนี้แบบฟิตเอ้ยอันนี้แบบนี้เนี่ย สนใจเราไม่เล่นไป เราไม่เล่นแล้วทุกคน มาหาแบบนี้มันแบบน่าสนุก อันนี้คืออะไรวะ เกิดอะไรวะ ไม่เอาเข้าตามเพื่อนเลยวะ ถ้าหนุกผมไม่ออกเลยนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในแมปทุกคน นี่ครับทุกคน ไม่ต้องแปลกใจครับผมเคยเล่นแล้วครับ โอเคครับทุกคน แมปไหนผมเคยเล่นหมดแหละทุกคน อันนี้ใช่เพื่อนเราปะ ไม่ใช่หรอกเพื่อนเราไม่ได้หกขนาดนี้ ถ่ายให้เพื่อนดู ถ่าย แอบถ่ายให้เพื่อนดูยังไงวะ เฮ้ยมันออกเกมแล้วเหรอ ดู 3 2 1 เย้ ดูรูปดิ เบลอดูไม่ทัน มาตอนนี้เพื่อนอยู่ในแมปหรือเปล่า นะครับผมหาเพื่อนก่อนแป๊บนึงหรือว่ามันเล่นอยู่ในเซิร์ฟวะ เพื่อนมันเล่นอยู่ในเซิร์ฟผมหยอกเกม ดูดิ ยิงยากนะหนึ่ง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  ช่างมันเถอะป่ะทุกคนเล่นแบบอื่น มาเล่นแบบอะไรกันดี ไม่มีอะไรเล่นเลยนะทุกคน เดี๋ยวหน้าผมชวนเพื่อนมาเล่นด้วย วันนี้ผมไม่มีคอนเทนต์ บอกแค่นี้แหละอย่างเดียวเลย โอ้ยแต่ละแบบว่าเล่นอะไรของเราก็ไม่รู้ เอาอะไรดีทุกคน แบบอะไรที่น่าสนุกสนุก งั้นเอา แบบนี้แล้วกัน ไม่เอาไม่น่าหนุก ว่าผมจะเล่นเกมเหมือนเด ผมรู้แล้วเกมอะไรดีเอาอันนี้แล้วกัน มาดูกัน ว่าดวงเราอ่ะจะมากมายมหาศาลขนาดไหน ข้ามเลย ไม่ต้องรออะไรมากมาย เฮ้ยเกมจบพอดีทุกคนเป็นไงผมโชคดีไหม ใครคิดว่าผมโชคดีกดไลค์หน่อยทุกคน อี โอ้เร็ว อ่ะฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  มาเกมเริ่มแล้วทุกคน ว้า อาเชียก่อน นะอันนี้เขากำลังยืนโง่อยู่ แล้วต้องหาเวลาทุบหัวเขาด้วยนะเผื่อได้ตังค์ไม่รู้หรอกได้ตังค์ไหม ต้อง quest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  ตรงนี้มีเราหลายตัวเลย เสร็จมาหนึ่ง ว้าว จังวันก็อยากจะซื้อหุ่นยนต์สักตัว เอาไว้ใช้ทำครัว ทุกคนบอกผมโชคร้ายผมจะกดไลค์ผมว่า ไหน ภารกิจนี้ ว้าวมันกูดบอย ไม่ตัง6,000เราซื้ออะไรดี เราจะซื้อปืนนี่แหละ โอ้โหปืน 9,500 ใครจะซื้อไหววะ ผมมาซื้อพรุ่งนี้ก่อนก็ได้ เอาสีแบบ สีเฟี้ยวเอาสีเอานี่ เทเบิดตังผมไปหมดแล้ว อันนี้ซื้อได้พอดี เอามาเลยจัดมาเลยตังหายว้าวว้าว ตัง ตัง ตังไปหมดแล้ว ทุกคนดูที่ตังสิคนดู ตังผมไปหมดแล้ว ดูคนอื่นเขาเล่นก็ได้ อีกคน เอ้า มันมีอยู่คนเดียวเหรอ เออ มันตายแน่เลยคนหนึ่งอ่ะ เห็นมันมีสองคนตอนแรก ไอ้นี่จะแพ้แล้ว ว้าว แพ้ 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 มันจะไม่ทำไปเนี่ย เออ โหดจังวะ เพื่อนรีบทำ quest อะไรไม่รีบเพื่อนไม่ได้ทำ quest ได้เสร็จ ไอ้นี่ชนะตายห่าแน่เลย ครั้งหน้าผมชวนคนอื่นมาเล่นด้วย โอ้ quest หมดแล้ว วู้ฮู้ มาแล้วนะ เหลือกี่คนนะ เหลือสองคน เนี่ยทุกคนเหลือสองคน ไปเล่นกิจกรรม ทำไมเราถึงยากขนาดนี้ เราต้องแข่งกับเวลา แข่งกับเวลา เร็วๆ ดิวะ ว้าว ว้าว เราเท่เบิด สุดๆ ไปเลย ว้าว ช่างมันเถอะ แล้วก็โดด มาได้เป็นเลย ว้าว ลายมือ ว้าว มาเร็ว มาทุกคนช่วยผมดูด้วยนะ ยิงใส่เพื่อนไปก่อน ไม่รู้ก่อน ถ้าตรงนั้น quest เด้งนะ ตายแน่ เฮ้ย quest เด้งตรงไหนวะ quest เด้งชั้นบนนะ quest เด้งชั้นบน ขึ้นมาดูก่อน โอ้โห โอ้ย ทำไม quest มันเด้งรัววะ อี อย่างนี้มัน อุ้ย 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 ไอ้คนนี้ เออ thank you thank you เราต้องดูด้วย quest เด้งตรงไหน quest เด้งตรงนี้ ทำไมคนแถวนี้มันเยอะจังวะ เฮ้ย เอ๊ะ นี่เปล่าวะไม่ใช่ไอ้คนข้างบนแน่ไอ้คนข้างบนอยู่ไหน เป็นไงทุกคนผมเก่งวะ เอาเฟซเด้งข้างล่าง เดินมาเดินมาดู โอ้ตอนนี้เหลือใครบ้าง ตอนนี้เหลือ ไอ้คนมังสวิรัติกับ รูปหล่อสักมา ถ้า quest เด้งนะ ดูก่อน quest เด้งไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันไม่ใช่หรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย quest เด้ง quest เด้งนี้ ไม่ใช่หรอก มันจะมีคนนั้นหรือเปล่าอ่ะ อ้าวใช่ด้วย เหลือคนเดียวทุกคนไอตัวมังสวิรัติ ทำไม quest เด้งวะ ทำไม quest ไม่ต้องรัวๆเลยวะ ฮะ บอกมาดิ มุดท่อนี้ผมวะ เฮ้ยเพื่อนอย่ายิงมั่วเลยวะ หรือเราต้องบอกตัวเองวะ มันทำ quest แน่นี่ งึงงักงักมันเป็นงึงงักงัก ไหนจ๊ะ quest เด้งตรงไหน ก็ดูสิ อีกสอง quest ผมแพ้ให้อีกสอง quest ผมแพ้ รอมันทำ quest มันไม่ทำ quest นี่มันตัวแดงนะ เหลือตัวเดียวดิ ไม่ทำ quest มันก็ตัวแดง ไม่ตัวแดงที อันนี้ผมไม่รู้นะ ถ้าแบบ ยิงได้เลย ว้าวชนะแล้วเป็นไงผมเก่งไหม ใครบอกผมเก่ง ผมเก่งอยู่แล้วนะ มา มา ว้าว อ้าว มาเฟียโซ คนละอย่างเลย ไม่ใช่ คนละอย่าง เออ ไม่แปลกเหรอทุกคน เมื่อกี้ก็เพิ่งได้เป็นไป อู้ ทำไมด่านเดิมเลยอ่ะ เฮ้ย เก็บไว้ได้ปะ เล่นไปทั่ว เอ้า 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 มันยิงถูกอ่ะ โอ้ my god ตอนนี้ นี่ quest อยู่ใกล้เลย ทำไม quest แล้วมันอยู่แถวนี้ด้วยวะ ฮะ ว้าว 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 อ้าว อ้าว ผมตาย อ้าว ผมตาย ทำไมผมมีสองตัว อ๋อ ไม่ใช่ นี่มันดูเพื่อนไม่ได้ มันดูได้แต่นายอำเภอ งึงง ดูหนึ่งก็ได้ เฮ้ย quest เด้งแล้วไม่เห็นเหรอวะ quest เด้งจ๋าๆเลยอะ นี่ไม่เชื่อวะ ดิโท ไอ้นี่ดิโทดิทออะไรวะ อ่านมั่ววะ กินมาเราเลย เอ้ยยิงมั่วเว้ย เอ้ยเค้กก็เด้งจ่าจ่าไม่ยิงคนนี้วะคนนี้น่าสงสัยเล่นมั่ว ตายคนแรก ไม่เล่นตรงนู้นรอก็ได้ กระโดดแบบฟอร์จิโน ไม่รู้จักหรอก หนึ่งผมนี่ไม่รู้จักหรอก อ้าว ทำไมตอนเวลากำลังจะหมดเราโหดจังวะ พอเวลาเหลือเยอะๆเรากากกากกากเลย กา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 กมันมีสีขาวเอ้ยไม่ใช่ อันนั้นไก่เอ้ยไม่ใช่อีก โอ้โหร้องมั่วไอ้วะ มันร้องมั่ว ไม่รู้คืออะไรวะบ้านอะไรวะ นี่ก็ผ่าน ผ่านอะไร อะไรคือผ่าน ภาษาโลบอกพอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยมันคืออะไรก็ไม่รู้อะทุกคน เอ็มเมื่อไหร่จะเริ่ม ไม่รอบพิเศษวะทุกคน เฮ้ย หนึ่งอาชญากรเยสโอ้โห นี่ก็ซวยเดี๋ยวเป็นอาชญากรมีคนเป็นอาชญากรอะ เฮ้ย ทำไมผมมีสองชีวิตวะ โอ้ย สองชีวิตก็จริงแต่พวกนี้อย่างเยอะ พวกนี้อย่างเยอะ ทำไมพวกนี้เยอะจังวะ โอ้ทำไมตัวเรามันเยอะอย่างนี้วะ ไม่รู้หรอกรู้หรอก เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาทุกคนเดี๋ยวมา ตัวเรามันเยอะเลยวะอ๋อใช่จริงด้วย นี่นะเรามันอัจฉริยะ ลืมเลยเป็นผู้เล่นคนเดียวแล้วมาเป็นเราด้วย เท่ สงสัยผมตัวละครมันเท่ คนแต่งตัวเหมือนผมเยอะ วิ่ง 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 ดีนะเกมนี้มีสองชีวิต หรือของเรามันบั๊ก มันบั๊กสองชีวิตเปล่าวะ โอ้ แล้วเหลือหนึ่งชีวิตแล้วทุกคน เฮ้ย ทำไมอยู่ข้างล่างขึ้นบ้างบนบ้างวะ มีทำเควส เฮ้ย ทำไมมันเหมือนเห็นเรา เออ ดีมากเพื่อน ดีมาก ดีมาก เควสเราหมดยังวะ นี่ตรงนี้ ว้าว ว้าว จวดเลย เฮ้ย ได้เกมเราคนเดียววะ วู้ฮู้ มันยิงเราไม่ได้ไงวะ เพราะว่าเราโหดไง โอเค มาเร็วๆ ว้าว กระโดด ไป อีก 20 วิ ว้าว ไป ไป ขบวน ภาษาเขมร ไม่ใช่ เฮ้ย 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 โอ้โห no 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 เป็นครั้งแรกวะ ขอรอบพิเศษ ขอรอบพิเศษเถอะ โอ้โห นายอำเภอ เป็นไงคน ผมดูอนาคตได้ ก็ไม่เอาดาบเดิมก็พอ อ๋อ เอาดาบเมื่อกี้ ไม่อยากเอาดาบที่ผมไปแล้ว เออ เอาดาบใหม่บ้าง เออ มา อี ไม่นี่ตรงนี้ กูตะปวดมากมั้ง ไอ้นี่ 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 ว้าว ไหน quest เด้งตรงไหนดูดิ มาเด้งตรงไหน เกมไหวไหมเนี่ย ว้าว เกมไหวไหม เราต้องดูตรงว่าตรงไหนมัน quest เด้งอีกสองคน ไอคนเนี้ยไอผมยิงไปมันตายแล้วไอ้นายอำเภอนั้นก็ไม่ช่วยเลย พูดปุ๊บก็ได้คิววับเลย ไม่ใช่หรอก ตรงไหนว่างวะเควสมันเด้ง ไม่ใช่ เนี่ยมันวิ่งหนีไปนานแล้ว โอ้ย เพื่อนยิงมั่ว เฮ้ย ทำไมตรงนี้คือเด้ง เอ๊ะ เอ๊ะ ตรงนี้มันมีกี่ตัว ตาย เย้ โอ้ ยิงมั่ว ยิงมั่ว ไป งั้นผมก็ขอจบไปแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บุยบุย